แหมคิดว่าสวยตายแล้วอยู่ในโรงเรียนจะมาทาลิปโถเอ้ย
ดีหน่อยค่ะ
ทำไมอาจารย์สวย
ว่าโคตรเจ๋งอะไรปะ
แบบนี้มันไม่โอเค เพราะว่าโรงเรียนเราควรที่จะมีกฎที่ให้ผู้หญิงคุม
อ้าวจะบ้าเหรอ ผู้ชายดูว่าต้องคุม
กว่าก็เสียเปรียบสิคะครู
ไม่เป็นไร มีนักเรียนหญิงที่ถูกพักการเรียนกลับเข้ามาพอดี เด็กหญิงเมจิเข้ามา
Y'all know just who I am. Take a man and give him back like damn. Gucci got a big tax like Sam. Every time I throw it back, he like damn.
เฮ้ย ไอ้ปั้นศูนย์สองเหรอ
เมจิหรือคนที่ถูกพักการเรียน เพราะเธอไม่ผ่านการเป็นเด็กปั้น ศูนย์สอง รอบนี้เธอถูกโรงเรียนอนุมัติให้กลับมาเรียนได้อีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจวันนี้คือ เธอเปิดหน้ากาก
ยายเมจิกลับมาแล้ว อุ๊ยรอบนี้